พื่อนด้วยเอาเพื่อนด้วย
แม่คนนี้มึงพูดแม่คนนี้มึงพูด
เพื่อนตาย
ชุบเพื่อนด้วยชุบเพื่อนด้วยอย่ามัวแต่เล่นนะชุบเพื่อนด้วย
เพื่อนตายเยอะไอ้เพื่อนมึงเอาเพื่อนหน่อยเฮ้ย
คนยืนหน่อยคนยืนหน่อย
ชุบไหนเราชุบไหนเราชุบไหน
จริงแล้วเหมือนจริงถ้าไม่ได้
เราชุบไหนเราชุบไหน
ชุบตรงแถวกล่องแถวต้นไม้ รับรอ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 รับ
มีพี่แบงค์ต้องไป
เล่นก่อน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 รับเลยรับเลย
เล่นก่อนลุกมาเล่นก่อนเล่นลุกมาเล่น
เดินไปขึ้นสุดขึ้นไปดันขึ้นไปดันขึ้นไปเฮ้ยดันขึ้นไปหน่อยดิเฮ้ยดันขึ้นไป
ชุบอยู่ตรงกล่องอ่ะ
กันโม่หน่อยกันโม่หน่อย
ชุบหน่อยดูตรงกล่องหน่อย
ชุบไปชุบไปชุบไป
กันโม่ที่กล่องเนี่ยนะ
กำรวมกันกำรวมกันที่กล่องพี่
รวมกล่อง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 หน่อยรวมกล่องหน่อย กล่องกล่องกล่องมากล่องหน่อยมากล่องหน่อยไอ้คันนี้อย่างเงี้ย
ตายกล่องพี่
เอาเพื่อนด้วยเอาเพื่อนด้วยเอาเพื่อนด้วย
แม่คนนี้มึงพูดแม่คนนี้มึงพูด
เพื่อนตาย
ชุบเพื่อนด้วยชุบเพื่อนด้วยอย่ามัวแต่เล่นนะชุบเพื่อนด้วย
เพื่อนตายเยอะไอ้เพื่อนมึงเอาเพื่อนหน่อยเฮ้ย
คนยืนหน่อยคนยืนหน่อย
อย่างเงียบ
เล่นให้เพื่อนด้วยมึงเล่นให้เพื่อนด้วยเอาเพื่อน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 
ดีดีดี
อย่างเงียบอย่างเงียบชุบไป
เดี๋ยวเราอุ้มเพื่อนก่อนเพื่อน อย่าเพิ่งเล่นนะเพื่อนอุ้มเพื่อนก่อน
เล่นตรงกล่องดิ
กันหน่อยกันหน่อยกันหน่อยมีกันหน่อยกันหน่อย
เคลียร์ทีละแก๊งเคลียร์ทีละแก๊ง
จาง
เคลียร์ให้กันหน่อย
จาง
เคลียร์ไป
กันหน่อยกันหน่อยกันหน่อย
อุ้มเพื่อนก่อนยูกิยูกิอุ้มเพื่อนก่อน เราล้มเยอะ
เพื่อนอย่าลืมกันเพื่อน
อุ้มเพื่อนก่อน
โคไว้โคไว้โคไว้ด้วยอย่าตีมั่วใจเย็นแม่งนิ้งค่อยๆเล่น
กระโดดมั่ว
โอเคน้อง
อุ้มหน่อยอุ้มหน่อยอุ้มหน่อย
วิ่งไปบนเนินหมึกหมึกวิ่งไปบนเนิน
ชุบหน่อย
อุ้มหน่อย
ชุบหน่อย
อุ้มหน่อยนะครับ
ชุบหน่อย
เหมือนจะมี
ชุบด้วยแมคคานิกชุบด้วยแมคคานิกชุบด้วย
ชุบ
ตายเยอะชุบหน่อย
คนนี้
ชุบแล้วเค้กชุบแล้วเค้กชุบแล้วเค้กชุบแล้ว
ตายอยู่ตีตายอยู่
ชุบแล้วกันเพื่อนชุบแล้วกันเพื่อน
ตีตายอยู่ตีตายอยู่
ชุบแล้วกันเพื่อนชุบแล้วกันเพื่อน อย่าแยกอย่าแยกเล่นทีละสี
ชุบยางสมัยชุบยาง
มึงเล่นเป็นกลุ่ม
โคเพื่อนโคเพื่อนตรงกอง
กลับมากลับมาที่กล่องก่อน
เล่นเป็นกลุ่มเล่นกับเพื่อนไป
จะ จะเพิ่มกลับมาไปจะเพิ่มกลับมาไปจะเพิ่มกลับมา
พี่สมัยยัง
ไปจะเพิ่มกลับมา
ชุบแล้ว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 ชุบสบายอยู่
มาเฟลจะเพิ่มกลับมาเฟลจะเพิ่มกลับมา
โคเพื่อนตรงกล่องแมคคานิก
พูดทีละคนได้ไหม
เล่นด้วยกัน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  เฮ้ยดิจิล่าเขาชุบฟรีเรื่อยๆนะเว้ยกลับมาลงกันนี้กลับมาลงกันนี้กลับมาลงกันนี้
กลับมาดูตรงนี้ก่อนกลับมาที่กล่องก่อนกลับมาที่กล่องก่อน
เอาเพื่อนไปเอาเพื่อนไปเอาเพื่อนมาเอาเพื่อนมา
ไม่คันนี้มาที่กล่องก่อน
มาลงกล่อง
ชุบยาแล้วนะ
กล่องก่อน
ชุบพี่ไมเนอร์อยู่
รวมมา
เฮ้ยมาที่กล่องก่อนดีมาที่กล่องก่อน
เลยเลยแค่นี้แค่นี้
กล่องเสร็จแล้วมากล่องก่อน
เฮ้ยมานี่
หน่อยไม้โซนไม้โซนรอรับข้างบนนี้แหละ
ไม่พี่ฟังผมฟังผมไปเคลียร์ต้นไม้หมดก่อนมาถอยมา
ไปด้วยกันไปด้วยกัน
รอก่อนรอก่อนดีรอก่อน
ชุบชุบชุบ
นี่เนี่ย
เขาดันมากล่องแล้วดันมากล่องแล้ว
ไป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 ต้นไม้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 ไม่ต้องเก็บไม่ต้องเก็บเก็บทำไมเก็บทำไม
ตายเพื่อนตายที่กล่อง เออไม่เป็นไร เอาต้นไม้ก่อนเอาต้นไม้ก่อน
ค่อยๆดันไปมีเล่นไม้ออกมีเล่นมีเล่นมีเล่นเหลือตัวมีเล่นพอ ไม้มารับตีเทล่าหน่อยไม้เรารับตีเทล่าไม้รับ
มาเรารับตีเซล่า
ไม้ไปนี่กับมาเล่นตรงนี้กับไปต้นไม้ตรงนี้กลับมา
ไม้ดูไม้ไปเล่นกับตีเซล่า
ขึ้นมาหน่อยขึ้นมาจากต้น
ไปดันไปดันไปเอาเพื่อนเอาเพื่อนด้วยเอาเพื่อนด้วย
เอาเพื่อนเอาเพื่อนเอาเพื่อนเพื่อนตาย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 
ตาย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 
ไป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 
ต้นไม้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 
กระโดดดี
ไม่คันนี้
ชุบต้นไม้ชุบต้นไม้ชุบต้นไม้
ช่วยหน่อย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 ยืนให้
กันไว้กันไว้กันไว้มีต้นไม้กันไว้
ต้นไม้ได้แค่ต้นไม้
ต้นไม้ต้นไม้อย่าเพิ่งไปที่กล่องนะอย่าเพิ่งไปอย่าที่กล่องกลับมาก่อนกลับมาก่อนกลับมาก่อน
เราดีขึ้นแล้วดันดิดันดิดันขึ้นไปดิดันขึ้นไปดันขึ้นไป
แล้วดันดันขึ้นไปเลย
กลับมาอู้เพื่อกลับมา
ทับโซนเขาดันขึ้นไปทับโซนเขา
ดั
ดันขึ้นไปทับโซนไม่ต้องชุบไป
ดันไปดันไปดันไปไม้ดันไปไม้ดันไปไม้ดันไป
ดันโซนไปด้วยดันโซนไป
กันเพื่อนหน่อยกันเพื่อนหน่อยกัน
แบกตายนะ แบกตายดันมาหาเพื่อนดันมาหาเพื่อนที่กอง
ดันมา
ไปดันมาหาเพื่อนที่กอง
โอ้ตาย
ไปดันไปดันไป
ตาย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 กลับมาเพื่อนเอาเพื่อนเอาเพื่อนแล้วกลับไป ไม่ต้องไปถึงต้นไม้นะไม่ต้องมาจุดต้นไม้ไม่ต้องไปถึงต้นไม้ไม่จุดต้นไม้ดันมา
ไม่อยู่หน้า
ยืนด้วยกันมาเร็วดันมาเร็วดันมาเร็ว
เอาเพื่อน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 ด้วย
ดันมาให้หมดเพื่อน
ตรงนั้นปล่อยมีดติดไปตัวที่หลุดไปตัวเดียวมันเล่น
บอลเล่นมีดดิบอลเล่นมีดดิ
แม่คันนี้ครับ
ไปสั่งเลยฟิวฟิวไปสั่งเลย
พี่เปียกไปพี่เปียกเปียกไป
ได้อยู่ได้อยู่
ไปไปพี่เปียกลูกคู่ไปเลย
ไป
เพื่อนตายเพื่อนตาย
ตายนะตาย
เล่นด้วยเล่นด้วย
ด้วยด้วยด้วยชุดก่อนนะชุดก่อนนะ
ยังตอนนี้ยังตอนนี้เออสวย
ดันขึ้นมาทับโซชุบเขาหน่อยดิแม่กระดิ่งดันขึ้นมาทับโซชุบดิ
ชุบยังชุบยังพี่บอลชุบยัง
มึงเอามีด
ยังน้องชุบเลย ดันขึ้นมาทับโซชุบเขาหน่อย
ค่อยดันมาค่อยดันมาเพื่อนไหวไหว
ค่อยๆดันแล้วให้มีดเล่น
ไปเล่นไปเยอะดันไป
ไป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 
มาดูกระจกมาดูกระจกมา
เออไม่เป็นไรไม่เป็นไรไหวอยู่ไหวอยู่เพื่อน
เอาทีละสีดิ
เอาสีน้ำเงินก่อนเอาสีน้ำเงินก่อนกลับไปสีน้ำเงินก่อนสีน้ำเงินก่อน
เอาสีน้ำเงินหมด
แม่คันนิ้งใจเย็นครับแม่คันนิ้งโฟกัส
อย่าวิ่งเข้าเพื่อนเลย
ไม่ต้องไปตามไปบอลไม่ต้องตามไปบอลไม่ต้องตามไป
เฮ้ยเรากระจายแล้วเนี่ยเรากระจายแล้วนะเรากระจายแล้วนะเรากระจายแล้วนะกลับมาก่อนกลับมาก่อนดิ
แม่คันนิ้งแม่คันนิ้ง
กลับมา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 ก่อนพี่กลับมาก่อนพี่กลับมาก่อน
อุ้ยโดนดูดิ
จับเพิ่ม
มารวมกล่องกันได้ไหมอะไรโดนได้ไงวะ
แล้วค่อยดันไปซ้ายต้องดันซ้าย
เพื่อนยังเพื่อนขึ้นยังเพื่อนขึ้นยัง
ก่อนชุบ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 ก่อนอย่าเพิ่งไป
ชุบนะชุบนะ
มากูด้วยโก้
ชุบก่อนอย่าเพิ่งนะ
ใครตายใครตายใครตายพูดด้วยใครตายพูดด้วย
อย่าเพิ่งไปก่อน
ไปเลยไปเลยไปเลยตามเพื่อนไปตามเพื่อนไป
ตามเพื่อนไปเล่น
ขึ้นมา
กับเพื่อน
ขึ้นมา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 
เห็นขวามือป่ะขวามือ
ก่อนกุบก่อนกุบก่อนนะกุบก่อนนะ
เห็นขวามือล่องป่ะ เอาค่อยๆกลืนเขาเข้าไปค่อยๆกลืนไปสวย
ไม่คันนี้มานี่ไม่คันนี้เฮ้ยไม่คันนี้มานี่มานี่
เฮ้ยดีเซล่าหลังมีทูพาดีเซล่าหลังต้นไม้ต้นไม้ผมมีต้นไม้
ไม่ต้องวิ่งไกล
มีไปต้นไม้หน่อยมีไปต้นไม้หน่อยมีไปต้นไม้หน่อย
ไปต้นไม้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 เลยเซล่าจุดไม้เซล่าจุดไม้ไปต้นไม้ไปต้นไม้ไปต้นไม้
ค่อยๆเคลียร์ค่อย
ต้นไม้มันรีอยู่ต้นไม้มันรีอยู่ต้นไม้มันรีอยู่ค่อยๆไปทีละโซนค่อยๆไปทีละต้นไม้ก่อน
เดโมเก็บเดโมเก็บเลยเดโมเก็บเลย
ไม่ต้องเก็บไม่ต้องเก็บ
ไม่ต้องเก็บไม่ต้องเก็บไม่ต้องเก็บมาไม่ต้องเก็บ
ไปอย่าให้เขาไปอย่าให้เขาไปมึงเอาไป
เขาไม่ตีกันเขาไม่ตีกัน เต็มกันอ่ะ
ไม่เป็นไรปล่อยไปมึงค่อยๆเล่นค่อยๆเล่นสองคน
มาเล่นผมเล่นผม
มาสวยพี่
พอพอพอ
พอพอพอ
เปลี่ยนทั้งหมด
เหลือสีเหลือสี
ไปไหนไปไหนต่อ
นู่นขบวนขบวนไปเลยกับเพื่อนก่อนเอาไปกรุ๊ปก่อนเล่นไปกรุ๊ปใหญ่
ไม่ให้ซ้ายกลับมาก็ได้
ตะเพิ่มกลับเพิ่มกลับมาก่อนตะเพิ่มกลับมาก่อนตะเพิ่มกลับมาก่อนตะเพิ่มกลับมาก่อนกลับมาก่อนเออจะมา
ทั้งหมดแล้วเคลียร์ต่อเลยไม่ต้องเก็บไม่ต้องรีบเก็บพี่ไม่ต้องรีบเก็บ
สีน้ำเงินก่อนหยุดทาง
เก็บตรงนี้หมดดิ
ทั้งหมดเล่นไฟให้หมดค่อยเก็บเล่นไฟให้หมดค่อยเก็บเท่านั้นแหละนี่คือคำสั่ง
เออไฟไฟเสร็จก่อนไฟเสร็จก่อนให้เก็บ
เก็บไปมาได้ไปอีกมาได้อีกหมด
พี่มึงก็คุยกันดิไอ้เหี้ยมึงคุยกัน
เฮ้ยมึงใจเย็นดิไอ้เหี้ย
เคลียร์ตัวนี้ให้หมดเคลียร์ตัวนี้ให้หมด
คุยกัน
อะไรนักหนาวะสวยสวย
ไปต่อไปต่อไปต่อ
ฟังเพื่อน
เอาตรงนี้หมด
ด้านหลังเลยด้านหลังเลยด้านหลังไปด้านหลังไปด้านหลังไปด้านหลัง
ซ้ายป่ะซ้ายป่ะ
ซ้ายอ่ะตรงขอบวงอ่ะ
แบ่งไปแบ่งไปเฉยแบ่งไป
ไปแบ่งไปเล่นแบ่งไปเล่น
ชุบบิงชุบบิงชุบบิงไปเลยชุบบิง
ใครชุบใคร
มีกรอบป่ะมีกรอบป่ะยัดต่อให้พี่ด้วย
มีสองคนพอที่เหลือออกมา
เฮ้ยผมมี
สองคนพอ
เลยใครเล่นพูดเลยใครเล่นบอก
เข้ามาแล้วเข้ามาแล้วเข้ามาแล้ว
เขาลงมาเขาลงมา
ตัวที่เหลือออกมาเอา
ต้นไม้มีรอมีรอมีรอทีมเมย์ทีมสองคนสองคนบอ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 ที่ลงมาที่ลงมาที่ลงมาใครใครขวาง
มีไปดิมีไปดิมีเข้าไปดิ
ไปเล่นตัวยืนดีกว่าไหม
มีเข้าไปดิถ้าปิดไม่ได้ก็ออกมาก่อนปิดไม่ได้ก็ออกมาก่อนถ้าไม่งั้น
กองยังเหลืออยู่กองยังเหลืออยู่
ถ้าปิดไม่ได้ก็ออกมาก่อน
ตุ๊กตาสีฟ้ามึงยืนไว้เลยยืนไว้เลยแล้วปล่อยเพื่อนเก็บไป
มีแล้วปะ
ไปสวยค่อยๆไปค่อยๆกลืนค่อยๆกลืน
ออกไปถัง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 ไปที่ถังไปที่ถังไปที่ถัง
โอเคได้
โทษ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 
ตรงถังไม่ต้องแย่งกันเล่นเยอะไม่ต้องแย่งกันเล่นเยอะถ้าปิดก็ได้
เปลี่ยนมาเปลี่ยนมาเลยเปลี่ยนมาต่อยเปลี่ยนมาต่อยเปลี่ยนมาต่อย
ใครเล่นไม้ใครเล่นไม้ใช้หมัดเลยใครเล่นไม้ใช้หมัดใครเล่นไม้ใช้หมัดใครเล่นไม้ใช้หมัดเลย
เออใครเล่นมาใช้หมัดเลย
ไม้เป็นหมัดไม้เป็นหมัดไม้เป็นหมัดมีดถือมีดไว้
ไอ้โซนกันอ่ะโซนกันอ่ะเปลี่ยนเป็นหมัด
กูตาย
ไอ้ตาย
ถอยออกมาตรงนู้นไม่ต้องเยอะมากก็ได้ เหลือไว้ให้น้อยๆมันจะได้บูทง่าย
ได้แล้วได้แล้ว
ระวังระวังเอาเพื่อนออกมาเอาเพื่อนออกมา
ถอยออกมาหน่อยไม่ต้องเยอะมากอ่ะเหลือไว้สักสองสามคนพอมันจะบูทไปโดนเพื่อน
ผมเล่นในนี้ให้ไอ้จางออกไปเดี๋ยว
เฮ้ยนัวเกินนัวเกินนัวเกิน
คุยไปคุยไปที่เหลือออกมาเดี๋ยวมันจะบูทโดนกันสองคน
หมดแล้วหมดแล้วหมดแล้ว
โอเคเรียบร้อย